ลงสรง
สวัสดีนะคะ ก็พบกับอาจารย์เอมี่ในสกู๊ปพิเศษนะคะวันนี้เนาะ วันนี้เราจะพูดถึงวันคเณศจตุรถีนะคะ ในหนึ่งวาระนะคะ ช่วงแรมสี่ข้ามเดือนเก้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงในการสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันประสูติของพระพิฆเนศ วันประสูติพระพิฆเนศหรือวันเทศกาลคเณศจตุรถีปีนี้เนี่ยจะตรงกับวันที่สิบกันยายนนะคะ ก็คือวันศุกร์ที่สิบกันยายนคือพรุ่งนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ศาสตร์แห่งการบูชาพระพิฆเนศเนี่ยมีหลายศาสตร์มาก นะคะ แต่ด้วยความที่ อาจารย์เอมี่เนี่ย เราเป็นคนไทย ข้อที่สอง เรามีความเชื่อ ในองค์ท่านแล้วก็เป็นสื่อยามประทับขององค์ท่าน ข้อที่สาม เรา ผู้คร่ำวอดในการบูชาทางสายฮินดูมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ เราก็อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยองค์พระพิฆเนศเนี่ยไหว้ได้อย่างสบายๆ ไหว้ได้อย่างที่เราแบบว่าเราถนัดน่ะ ไม่ต้องบอกว่าไอ้ต้องมีธัญพืชไอ้ต้องมีนมไอ้ต้องมีนั่นต้องมีนี่ไอ้ไหว้ไอ้นั่นไม่ได้ไหว้ไอ้นี่ไม่ได้ โนนะคะอาจารย์มี่จะพูดถึงก่อน ว่า วันคเณศจตุรถีเนี่ยเริ่มแรกเนี่ย ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยตอนสักประมาณตีห้าสี่สิบห้าเนี่ยคนอินเดียเนี่ยเขาจะทำน้ำน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งโถหนึ่งหม้อหรือหนึ่งขันเนี่ย หันไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ อธิษฐานบูชาพระสุริยเทพหรือพระศรีสุรเดวนะคะเพื่อเป็นการรับอรุณเบิกความสำเร็จจากองค์พระสุริยเทพและก็องค์พระพิฆเนศโอมศรีสุรเดวเยนะมะฮะ โอมกังกนปตเยนะมะฮะโอมมหาวิกนายกาเดบเดนะมะฮะเวลาเราขอพรเนี่ยเขาจะขอพรแล้วก็เอาน้ำเนี่ยรดลงธรณี เพื่อเป็นการเปิดธรณีเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตเรานะฮะ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยในช่วงสายๆ ช่วงสายๆปุ๊บเนี่ย มันจริงๆแล้ววันพระพิฆเนศมันก็เหมือนเป็นวันวันรวม family อะรวมครอบครัว สายๆเนี่ยคนในบ้านแล้วก็เอ่อญาติพี่น้องเนี่ยเขาก็จะแบบว่ามาที่บ้านมาจัดงานปาร์ตี้กัน Hello Aloha Hello ลา Hello อะไรประมาณเนี้ยนะแล้วเขาก็จะมีการถวายนมถวายขนม ถวายอะไรพวกเนี้ย เนื่องจากเราสมมุตินะ ตัวเราเนี่ยอยู่ในวรรณแพทย์ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นประชาชนคนธรรมดาพ่อค้าวานิช เพราะว่าวรรณแพทย์ก็คือพ่อค้าวานิชอะไรพวกเนี้ยเราก็ไม่ใช่กษัตริย์เราไม่ใช่พราหมณ์ใช่ไหมเราเป็นกูรูโหราจารย์ก็จริงแต่เราต้องถือว่าเราเป็นวรรณแพทย์เป็นวรรณะกลุ่มชนที่ทำการค้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนวรรณแพทย์อ่ะ เขาไม่ได้บูชานะคะ ธัญพืชอย่างเงี้ย เนาะหรือว่าข้าวเก้าสีอะไรอย่างเงี้ยมีแต่คนไทยเนี่ยแหละค่ะทำคนวรรณแพทย์เนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาจะ ถวายขนมขนมนมเนยขนมโมทกะขนมลาดูขนมกุหลาบจามุนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำนมนะคะดัชมาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำดัชมาลัยอร่อยมากเป็นของอินเดียนะคะแล้วก็จะมีข้าวนะคะข้าวข้าวข้าวคลุกนมข้าวผัดเนยข้าวผัดเม็ดมะม่วงแล้วแต่สูตรตามบ้านแล้วก็มานั่งล้อมกินครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะทำขนมเอามาแจกเด็กๆเหมือนเป็นวันที่ผู้ใหญ่ต้องให้ความรักกับเด็กวันเกิดพระพิฆเนศนะคะแล้วก็ที่สำคัญ พอเราบูชาเสร็จกินอาหารพบปะกันเรียบร้อยบูชาพระพิฆเนศร่วมกันเพื่อขอความสุขความสำเร็จแล้วเนี่ย ต่อมาเนี่ยช่วงเย็นๆเขาก็จะอาบน้ำแต่งตัวกันไปวัด นะคะ ไปขอพรจากที่วัด ไปบูชาเราบูชาพระเจ้าที่บ้านเสร็จเขาก็จะไปวัด ไปขอพรตามวัดวาอารามนะคะเทวสถานไปขอพรอ๋อองค์พระศรีคเนศองค์พระพิฆเนศเสด็จพ่อพระพิฆเนศเสด็จปู่พิฆเนศข้าแต่องค์พระมหาคเนศสวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขอพรเขาจะแต่งตัวสวยๆไปรับการเจิมหน้าจากพราหมณ์จากบัณฑิตแล้วก็ที่สำคัญพอทำเสร็จ ก็จะนั่งสวดมนต์รอรับพรจากพระเจ้าสมมุติกันแล้วก็อารตีไฟร่วมกันเสร็จในค่ำคืนวันพระพิฆเนศไม่ต้องไปกังวลว่าห้ามมองดวงจันทร์ห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้ ไม่ต้องไปใส่ใจนะคะเอาตามที่ตัวเองสะดวกแล้วตัวเองสบายใจเพราะนี่บูชามายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ คือกำลังงงอะค่ะแบบว่ากูรูยุคใหม่เนี่ยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเขาไหว้อะไรกันแต่คุณรู้ไหมคะเนี่ยที่อาจารย์เอมี่ไหว้เนี่ยอาจารย์เอมี่ก็ไหว้มาเนี่ยก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะเกือบครึ่งชีวิตแล้วนะคะ แล้วก็ผลหมากรากไม้เราก็หาได้ตามฤดูกาลนะคะไม่มีค่ะกระจุ๋มกระจิ๋มไหว้พระเล็กๆน้อยๆเล็กๆไม่ใหญ่ๆฉันทำเวลาเราทำเพราะว่าอะไรรู้ไหมบ้านเมืองเราอ่ะเจริญรุ่งเรืองบ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารผลไม้มากประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นหาของดีเนี่ยอยากจะขอพรพระเจ้าอ่ะ ต้องหาของดีๆอ่ะมาถวายท่านตามความสามารถและตามกำลังของเราซึ่งตามกำลังของอาจารย์มี่เรามีความสามารถเรารู้ว่าตรงนี้มีอะไรขายตรงอะไรถูกตรงไหนมีเราก็เอามาถวายนะคะ หาตามกำลังเราเลยมะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้ที่ท่านโปรดปราน นะคะคือใครบูชามะม่วงเนี่ยคือตำนานขององค์พระพิฆเนศคือ ท่านเป็นลูกขององค์พระนางปารวตีหรือพระศรีมหาอุมาเทวีเนี่ย เจ้าแม่ปโรตีเนี่ยหรือพระแม่อุมาเนี่ยท่านมีสวนมะม่วงอยู่ที่เขาไกรลาศนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะทรงโปรดการเสวยมะม่วงมากพระพิฆเนศเนี่ยท่านก็ได้รับเอ่อเรียกว่าติด ติดจริยวัตรขององค์พระแม่มาแล้วก็ท่านก็มีหน้าที่บำเพ็ญเพียรเฝ้าสวนมาเอาเก็บเก็บของเก็บอะไรเนี้ยมาถวายองค์พระแม่ตามตำนานปุราณะก็มีนะคะเพราะฉะนั้นมะม่วงมะม่วงดิบก็ได้มะม่วงสุกก็ได้มาถวายพระองค์ท่านถือว่าเป็นผลไม้มงคลและผลไม้อย่างนึงที่หายาก ไม่มีกูรูคนไหนรู้หรอกค่ะแล้วก็บอกคุณ แต่จะบอกอันนี้จะขอบอกเลยนะคะไหว้แล้วโคตรดีถ้าไม่ดีเนี่ยมาด่าได้เลย คุณหามะขวิดมาไหว้ท่านค่ะ มะขวิดเนี่ยใครไหว้พระพิฆเนศด้วยมะขวิดเนี่ยเรื่องโชคลาภเนี่ยคุณมา number one แน่นอนงวดนั้นคุณอาจจะถูกหวยแบบไม่คาดฝันลองดูนะคะเพราะอาจารย์เอมี่ถวายมาเป็นสิบรอบแล้วก็ได้ทุกครั้งนะเราจะมีเรื่องแบบว่าเออได้เงินมาแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูนะคะแล้วก็เราก็หาของมาไหว้อย่างเงี้ยผลหมากรากไม้ตามที่เรามีนะประเทศเรามีอะไรมังไม่ใช่มังคุดละมุดพุทราพวกนี้เราต้องเบรกเอาไว้เพราะชื่อไม่ดีนะ เราก็จะมีแอปเปิลนะคะสาลี่แก้วมังกรลองกองส้มโอองุ่นกล้วยน้ำว้าขนุนอะไรพวกเนี้ย หาอะไรได้มาไหว้หมดค่ะไม่ไหว้หมด และที่สำคัญนะคะ บางคนก็บอกไข่ไหว้ได้ไหมครับขนมมีมันกระเนตว่ามาจากไข่นู่นนี่นั่นนู่น ถ้ามันไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไปนะแบบเป็นแปรรูปอย่างโดนัทอย่างขนมเค้กหรืออะไรอย่างเงี้ยไหว้ไปเถอะค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เวลาถ้าคนเรียนนาฏศิลป์ดนตรีไทยเนี่ยดิฉันก็เป็นเด็กดนตรีไทยนะคะ เวลาไหว้เนี่ยเศียรพระพิฆเนศเนี่ยตั้งอยู่กลางประรำพิธีเลยค่ะทองหยิบทองหยอดฝอยทองไม่ขนุนหัวหมูเป็ดไก่มีหมดเลยค่ะอยู่ข้างหน้าทำไมไหว้แล้วไม่เกิดอาเพศล่ะเพราะว่าโอ้ยกูรูสารพัดกูรูบอกว่าไหว้ไม่ได้นะคะไหว้ได้จะเกิดอาเพศไหว้แล้วสิ่งไม่ดีลองดูสิคะ ของพวกนี้เนี่ยเราไม่ใช่องค์พระพิฆเนศอย่าไปตามจริตเราไม่ต้องไปจริตเดียวกับท่าน เรารู้ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์เราใช่ไหมเราไหว้อะไรเนี่ยท่านก็ต้องรับหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอยู่ที่เจตนาเราไหว้ครูครูรู้ว่าลูกศิษย์มีใจถวายด้วยความตั้งใจครูต้องย่อมรับและครูต้องย่อมให้ศีลให้พรกับลูกศิษย์ลูกหาแน่นอนไม่มีครูคนไหนนะคะสาปส่งลูกศิษย์แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น เอาตามที่ตัวเองสะดวกตามร้านอาหารเบเกอรี่ทำไมบางว่าบางร้านเขาไหว้แล้วเขาเจริญรุ่งเรืองล่ะเขาไหว้แล้วเขาก็ร่ำรวยเอาเยอะแยะประเทศต่างประเทศเขาก็มีไหว้เยอะแยะนะคะครัวซองครัวซองเนยสดอะไรก็ได้โค้งเค้กอะไรก็เนี่ยบางคนเขาก็ไหว้กันเยอะแยะนะคะอันนี้แล้วแต่จริตของคนอย่าไปยึดติดอย่าไปแบบว่า crazy อะไรมากมายคุณจะประสาทเสียนะคะแล้วก็อาจารย์เอมี่ก็อยากจะบอกว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ย เวลาเราอัญเชิญมาเนี่ยควรจะสรงน้ำควรจะทำความสะอาดเช็ด แล้วก็บูชาท่านด้วยดอกไม้หอมๆนะคะ ขอพรจากสิริมงคลจากพระองค์ท่าน เราก็จะต้องมีบายศรีนะคะ มีนิดนึงบายศรีนะคะ เป็นเครื่องสักการะบูชาท่าน อย่างตัวเราเป็นวิถีไทย เราก็เลยอยากจะแต่งท่านเป็นแบบวิถีไทย มีเครื่องประดับทับทรวงนะคะ มีสร้อยสร้อยสังวาลนะคะ แต่เราก็ยังมีความคงอนุรักษ์ในเรียกว่าแขกนะคะ หรือดินแดนภารตะชนนิยม นั่นก็คือเราก็ใช้ผ้าพาดเป็นของอินเดีย สไตล์อินเดีย แล้วก็ผ้าคาดเป็นโดตี้อะไรพวกนี้เราก็ต้องใช้ของพวกนี้ด้วยเช่นกัน คือเราจะไม่ลืมรากเหง้า ของบรรพบุรุษดั้งเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไหว้องค์พระพิฆเนศขอให้ยึดถือตามใจเป็นที่ตั้ง และดูกาลเทศะเป็นที่ตั้งด้วยนะคะ แล้วคุณจะไหว้พระพิฆเนศได้อย่างมีความสุขและสบายใจที่สุด ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลคเณศจตุรถี เดี๋ยวเอ่อจะมีอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปที่ทำเรื่อง How to ดวงดีว่าพิฆเนศด้วยอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน part ต่อไป ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลคเณศจตุรถีนะครับ สวัสดีครับ